เปิดโปรแกรมละครเรื่องน้ำผึ้งขม ค่ายจันทร์ 25 ปัดฝุ่นละครในตำนาน ส่งน้ำผึ้งขมเวอร์ชั่น 2025 ลงจอช่อง 3 โดม–ปกรณ์ ลัม คืนจอในรอบ 10 ปี ประกบ ยิหวา–ปรียากานต์ ดราม่าทะลุจอ ค่ายจันทร์ 25 จำกัด ภายใต้การดูแลของ “แดง–สุรางค์ เปรมปรีดิ์” ผนึกกำลังกับผู้กำกับฝีมือประณีต “วุธ–อัษฎาวุธ เหลืองสุนทร” จากบริษัทเพ็ญพุธ จำกัด เสิร์ฟความเข้มข้นครั้งใหม่ กับ น้ำผึ้งขม ละครดราม่าเข้มข้นในตำนานที่ถูกรีเมคมาแล้วกว่า 6 ครั้ง และทุกครั้งก็ได้รับกระแสตอบรับล้นหลามจากผู้ชมเสมอมา น้ำผึ้งขมเวอร์ชั่น 2025 นี้ ได้ถูกตีความใหม่ให้ร่วมสมัยเข้ากับบริบทสังคมในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น พร้อมคว้าซุปตาร์หล่ออมตะแห่งยุค 90 “โดม–ปกรณ์ ลัม” มารับบทพระเอกสายดุดัน กับบท “ปุริม” นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ผู้เปี่ยมด้วยบาดแผลแห่งความรักในอดีต ประกบคู่กับนางเอกหน้าหวาน น้ำตาสั่งได้ “ยิหวา–ปรียากานต์ ใจกันทะ” ในบทของกังสดาล ลูกสาวของผู้หญิงที่เคยฝากรอยแผลลึกในหัวใจของพระเอก นอกจากนี้ยังอัดแน่นด้วยนักแสดงคุณภาพฝีมือชั้นครู ไม่ว่าจะเป็น จอย รินลณี แคทรียา อิงลิช แป้งโกะ จินตนัดดา เฟิร์ส เอกพงษ์ ท็อป ดารณีนุช ผัดไทยดีใจ ปอ ปานเลขา เอ พศิน พราวฟ้า การัญชิตา น้ำฟ้า ธัญพัฒน์ และอีกคับคั่ง ที่มาประชันฝีมือกันในเรื่องนี้ ถือเป็นกำไรของแฟนละคร และครั้งนี้แฟนละครจะได้เห็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของ “โดม–ปกรณ์ ลัม” หลังจากที่ห่างหายจากงานละครไปนานเกือบ 10 ปี ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ พร้อมกับคาแรคเตอร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่เจ้าตัวเองก็ยังเอ่ยปากว่าผลงานเรื่องนี้เป็นหนึ่งในงานที่ภาคภูมิใจ เพราะน้ำผึ้งขมเป็นละครที่มีเนื้อหาเข้มข้นดราม่าขั้นสุด ถือเป็นที่สุดของชีวิตการแสดงที่ทำให้ได้ปลดล็อกฝีมือทางการแสดงไปอีกขั้น และส่วนของนางเอกน้ำตาสั่งได้อย่าง “ยิหวา–ปรียากานต์” ที่จะมาถ่ายทอดบทบาทของนุ้ย หญิงสาวผู้ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมแสนเจ็บปวด แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา บทบาทนี้เป็นบทที่หนัก และมีฉากสะเทือนอารมณ์เกือบตลอดทั้งเรื่อง ยิหวาจึงต้องร้องไห้หนักมาก ทุกวันที่ถ่ายทำจะต้องมีฉากร้องไห้ทุกครั้ง บางวันร้องไห้ทุกฉาก ร้องทั้งวันถึงขั้นทำเอาปวดหัว ปวดตา ตาบวมตุยต้องพักกองถ่ายกันเลยทีเดียว ยังไม่นับรวมถึงการฟาดฟันฝีมือระหว่างสองตัวแม่ฝีมือระดับเทพแห่งวงการบันเทิง จอย รินลณี ศรีเพ็ญ กับแคทริยา อิงลิช ที่มาปล่อยพลังการแสดงประชันบทบาทกันในครั้งนี้ น้ำผึ้งขมสร้างจากบทประพันธ์ของกฤษณา อโศกสิน บทโทรทัศน์โดยน้ำผึ้งเดือนแปด
และผานิช เจียรวิบูลยานนท์
กำกับการแสดงโดยอัษฎาวุธ เหลืองสุนทร ดูแลการดำเนินงานโดยสุรางค์ เปรมปรีดิ์ แห่งค่ายจันทร์ 25 การันตีได้เลยว่า น้ำผึ้งขม 2025 สนุกทะลุจอแน่นอน พร้อมเสิร์ฟความดราม่าเข้มข้นสะท้อนอีกหนึ่งมิติความรักและความแค้น ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20 นาฬิกา 30 นาที เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 14 ตุลาคมนี้ ทางช่อง 3 ห้ามพลาด ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่ 3 plus